สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวโหมด AdaptiveCruiseControl ค่ะ แล้วก็ลองเข้าโค้งลดความเร็วเพิ่มความเร็วให้แบบครั้งแรกเลย ใช้พร้อมกันเลยเนาะ ลองยกขาลงจากคันเร่งแล้วค่ะตอนเนี้ย เฮ้ยรถมันวิ่งเองจริง เฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ยเขาเบรกเองด้วยอ่ะ เบรกมันยุบอ่ะ นี่เรียนรู้พร้อมกันเลยนะเนี่ย นี่ใช้ครั้งแรกเลยอ่ะ เหมือนอยู่ในสนามแข่ง ตอนนี้มือเปียกมากพวงมาลัยเปียก ถ้าเกิดว่าเราตามคันหน้าเนาะ แล้วคันหน้าแวะเซเว่น ก็คือเราจะไปเซเว่นกับเขาเลยนะ ตื่นเต้นเยอะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวจะลองระบบ AdaptiveCruiseControl ให้ดูนะคะ ตอนนี้เราขับตามแบบกระบะคันข้างหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวหาจังหวะ หาจังหวะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเบนจะกดปุ่มรูปเรือนไมล์นะคะ ที่อยู่ตรงพวงมาลัยค่ะ ตึ๊บ กดแล้ว แล้วเบนก็จะกดปุ่มเซต ตึ๊บ กดแล้ว แล้วก็ ลองยกขาลงจากคันเร่งแล้วค่ะ ตอนเนี้ย เฮ้ยรถมันวิ่งเองจริง เฮ้ยวิ่งเองนี่คือ AdaptiveCruiseControl คือเราแค่ control พวงมาลัยนะคะ นี่เลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะเร่งความเร็วใช่ไหม เรากดปุ่มบวก เดี๋ยวลองกดปุ่มบวกนะ ตึ้ง ตึ้ง คือที่หน้าจออ่ะจาก 70 อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณแบบ 73 กดอีกก็คือ 74 แล้วเดี๋ยวจะลองกดลบนะคะ ตึ้ง ตึ้ง มันก็คือไหลลงไปที่ 73 72 อ่ะ เงี้ย แต่คือตอนนี้ขาเป็นรอยนะ เป็นไม่ได้แตะที่คันเร่งเลย รถมันขับเอง ทีนี้ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้รถเนี่ย ห่างจากคันข้างหน้า เดี๋ยวลองเร่งความเร็วให้ไปใกล้หน่อย อันนี้เร่งความเร็วให้ไปใกล้เขานะ จาก 72 เมื่อกี้ตอนนี้ 77 แล้วนะ อ่ะ 78 ละ อ่ะ ทีนี้เป็นจะกดปุ่มนี้ค่ะ ที่ คีประยะห่าง นี่ปุ่มนี้เนาะ ก็คือให้มันห่างจากเขา กดหนึ่งที่ ห่างไหม กดอีกหนึ่งที่ ก็ห่างเนาะ ทีนี้เป็นจะออกจากโหมดนี้ค่ะ เป็นเอาขาแตะเนาะ เป็นเอาขาแตะที่เบรกค่ะ เพื่อที่ว่าเบนจะเตรียมออกขวาเพราะข้างหน้ามีรถเนาะ ก็คือพอเบนเหยียบคันเร่งค่ะ ตอนนี้ มันก็ออกจากโหมด AdaptiveCruiseControl แล้วนะคะ คือถ้าเบนยกขาออกจากคันเร่งอ่ะ เห็นปะรถชะลอเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะลองเตรียมออกขวา เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะแล้วแบบมีรถอยู่ข้างๆอะค่ะ เห็นไหมคะว่าเสียงมันจะเตือน ว่ามีรถมาข้างๆ เราจะไม่ได้ยินเสียงไฟเลี้ยวของเราเนาะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าไม่มีรถข้างๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงไฟเลี้ยวเห็นปะ แล้วเราก็เลี้ยวออกไปเลย นี่ นี่เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะเนี่ย นี่ใช้ครั้งแรกเลยอะ ระบบ AdaptiveCruiseControl ตื่นเต้นดีนะเนี่ย เดี๋ยวรีบขับให้เลยรถบรรทุกไปก่อน ทีนี้ที่มีคนคอมเมนต์ถามมานะคะว่า ถ้าเกิดว่าใช้โหมด AdaptiveCruiseControl อยู่เนี่ยแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลนก่อน ขอเป็นเลนเข้าซ้าย ค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ระบบ AdaptiveCruiseControl อยู่เนาะ แล้วมีการตามคันข้างหน้า ถึงจังหวะที่เข้าโค้งอ่ะ ลดความเร็วให้ไหม นะคะ ต้องรออ่ะ รอแบบตามคันข้างหน้าแล้วคือให้ถึงจังหวะที่มีโค้งอ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีโค้ง ตอนนี้ยังเป็นทางตรงยาวๆอยู่ เดี๋ยวรอก่อนรอ ไฟเลี้ยวลืมปิด ตื่นเต้นตื่นเต้น ข้างหน้ายังไม่มีวี่แววว่าจะเจอโค้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะตามคันข้างหน้าต่อดีกว่า เดี๋ยวพอถึงช่วงมีโค้ง จะได้จับความเร็วว่ามันลดลงไหม อ่ะ คือถึงเราจะตามคันหน้านะ เราก็ต้องคอยเพ่งมองหน้ารถอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้ามีมอไซค์หรือมีอะไรมาตัด ขวางทางเรานะคะ เราก็ต้องแตะเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการทำให้มันหลุดออกจากโหมด AdaptiveCruiseControl เดี๋ยวเบนจะลองใช้โหมดนี้อีกครั้งหนึ่ง รอก่อนรอให้ถนนโล่งๆก่อน ตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเริ่มชะลอความเร็วกันแล้วก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนนี้มือเปียกมากพวงมาลัยเปียก <laughs> ตื่นเต้น ข้างหน้าเหมือนมีการชะลอนะคะ ชะลอตาม ตอนนี้พยายามฝึกให้เป็นนิสัยอยู่นะคะ คือถ้าเห็น รถคันข้างหน้าเนี่ย ตูดขึ้นไฟแดงๆอ่ะ ก็จะพยายามเหยียบไฟแดงๆตามเขา จะได้ไม่ไปใกล้เขาจนเกินไป เดี๋ยวจะลองตามคันนี้แหละ แป๊บนึงมอไซค์ขวาง กดปุ่มรูปเรือนไมล์ นะคะ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น กดรูปเรือนไมล์แล้วกดเซฟอ่ะ ข้างหน้าถ้าเราเห็นสีเขียวเนาะแปลว่า มันขับตามเขาอยู่นะคะ ขาเบนจะจ่อไว้ที่เบรกเนาะเตรียมค่ะตอนนี้เข้าโค้งค่ะ มันลดความเร็วให้มันไหลลดความเร็วเองเลยอะจาก47 46 45อ๋อตอนนี้ขึ้นมา48แล้ว49 50เข้ามาทางตรงเนาะ ขาเบนตอนนี้ไม่ได้แตะคันเร่งนะคะแต่ จ่ออยู่ที่เบรกเตรียมพร้อมค่ะ นี่ข้างหน้าจะเห็นที่หน้าจอเป็นสีเขียวแล้วคือเราอยู่โหมดนี้นะ เดี๋ยวเบนจะชะลอเพราะข้างหน้ามีโค้งนะคะให้เราต้องเลี้ยวซ้ายเอ้ยเขาเบรกเองด้วยอ่ะเบรกมันยุบอ่ะพอข้างหน้าหยุดเบรกมันยุบเอ้ยความเร็วเหลืออยู่20 22นะคะ อ่ะแล้วเขาก็เหยียบคันเร่งต่อให้ โอเค ออกจากโหมดดีกว่าเบนก็จะเหยียบเบรกเนาะซึ่งพอเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยที่หน้าจอตรงนี้นะคะสีเขียวๆเมื่อกี้หายไปแล้วกลายเป็นสีขาวเนาะแปลว่าเราหลุดจากโหมด Auto Cruise Control แล้วนะคะตอนนี้เรา control รถด้วยตัวเองเนาะ เฮ้ยตื่นเต้น ได้ลองครั้งแรก ตอนนี้เป็นอยู่โหมด AdaptiveCruiseControl อีกรอบนะคะ จะดูว่าเวลาอยู่โหมดนี้เนี่ย รถเนี่ย ใช้โหมด EV หรือเปล่า ก็คือโหมด Hybrid ก็คือใช้นะคะที่หน้าจอที่เป็นเห็นตอนนี้ขึ้นคำว่า EV ก็แปลว่าการที่เราจะขับแบบแมนนวลขับเองหรือไม่ก็จะให้AdaptiveCruiseControl ขับให้นะคะก็คือไม่มีผลเนาะ มันก็คือสลับมีการสลับใช้โหมด EV กับโหมด Hybrid นะคะสลับกับโหมดน้ำมัน ตอนนี้เราตามรถพ่วงนะคะ เนี่ยขาเบนจ่ออยู่ที่เบรก นี่มันชะลอให้มันชะลอให้เห็นไหม แล้วมันก็เร่งให้ ที่หน้าจอที่เบนเห็นตอนนี้ก็จะเป็นสีเขียวเขียว เขียวแจ๋เลยคือเหมือนบอกเราแหละว่าตอนนี้เราอยู่โหมดนี้อยู่นะเราจะได้ไม่ลืม เราก็ไม่ได้ก้มมองนะคะเราใช้แบบหางตาคือรู้สึกว่ามันเขียวๆอยู่ข้างล่างจอ ก็คือตามรถพ่วงไปเราขับอยู่เลนกลางนะคะไม่ได้ไปเลนขวา เหมือนอยู่ในสนามแข่ง ตอนนี้รถเลนทางขวาก็มาเรื่อยๆเลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม แล้วมีรถวิ่งมาทางขวา มันก็จะมีไฟอยู่ที่กระจกค่ะ เพื่อบอกเราว่าเอ้ย มีรถทางขวานะ แบบแป๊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 บ แต่ไม่ได้มีเสียงเตือน แต่เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเหมือนเตรียมจะเลี้ยวอ่ะ แล้วมีรถทางขวาเนาะ มันก็จะมีเสียงเตือนว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งออกอะไรเงี้ย เสียงนั้นจะกลบเสียงไฟเลี้ยวของเราค่ะ คือเขาจะให้ความสำคัญกับการเตือนมากกว่าที่จะมาแบบฟังเสียงไฟเลี้ยวเนาะ ทีนี้พอทางขวาโล่งไม่มีรถอะไรเงี้ย เสียงไฟเลี้ยวถึงจะชัดขึ้นมา โอ้ นี่ เสียงเมื่อกี้ทำงานคู่กับเสียงไฟเลี้ยว
Yeah.
ค่ะ ทีนี้เนี่ย ตอนที่เราอยู่โหมด AdaptiveCruiseControl นะคะ ถ้าเกิดว่ารถคันหน้าที่เราตามอยู่เนี่ย มีการเปลี่ยนเลนเนาะ หลบออกไปทางซ้าย โหมด AdaptiveCruiseControl ของเรานะคะ ก็จะหลุดค่ะ หน้าจอที่เป็นเห็นเมื่อกี้เนาะ จากสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ เพราะว่ามันไม่มีรถให้ตามแล้วไง มันก็คือจะหลุดเลย แล้วก็คือขับเองต่อได้ แล้วก็ที่เขาพูดกันว่า ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ถ้าเกิดว่าเราตามคันหน้าเนาะ แล้วคันหน้าแวะเซเว่น ก็คือเราจะไปเซเว่นกับเขานะคะ คือจะบอกว่ามันไม่จริงก็ไม่ซะทีเดียวนะ คือถ้าถนนเนี่ยที่เราตามเขาไปเนี่ยมันพุ่งเข้าเซเว่นเลยเนาะ เนี่ยเราตามเขาแน่ เข้าเซเว่นไปกับเขาแน่ แต่เนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเขาต้องเลี้ยวซ้ายออกนอกเลนไปเนาะ รถเนี่ยมันจะไม่ได้เลี้ยวซ้ายทันทีตามเขาไปให้นะคะ เพราะว่า รถมันก็ต้องมองเนาะว่ามีรถคันหลังไหมอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องหลุดออกจากโหมด AdaptiveCruiseControl ถ้ารถคันหน้ามีการหลุดออกจากเลนนะคะ เป็นอย่างนี้
Yeah.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เบนได้มารีวิวโหมด AdaptiveCruiseControl กับการใช้งานจริงบนท้องถนนให้เห็นเลยนะ เป็นการใช้งานครั้งแรกพร้อมกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าถ้าอยากเห็นเบนรีวิวส่วนไหนของรถอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย